จับเลยแปลวจับไปนั่น
ปาดอุ้ยอิหยังจะมาหลายแต่คะเครื่องอิหยัง
อ้าว ออมกบออมกบออมกบ
โว้ยกินเจ้าของสบข้ามือนี่
เอ้ยออมกบครับเนี่ยกำลังสับกบอยู่ครับ
แล้วใช้ขอเบิ้งแน่กบนั่นน่ะ
อันนี้กบอยู่นี่ครับออมกบผมกำลังเด็ดใบอีตู่อยู่ครับ
อ่าเบิ่งเบิ่งผักเนี่ยอุ้ยอยากเห็นผักอุ้ยผักเป็นตะเป็นตะกิน
นี่ผักกระแยงครับ
ผักกระแยง
ผักกระแยงนี่ผักชีลาว
อ่า
อ่านี่ต้นหอมอันนี้ อันนี้ใบแมงลักหรือผักอีตู่นะครับ ก็จะเด็ดนะครับ เอ๊ะวีทำอะไรครับวี
ห้ามบวก
อะไรนะ
ห้ามบวก
หั่นบัวครับ
หามบัวนะคะเอ้า
ตอนนี้วีกำลังหั่นบัวแล้วหั่นอะไรอีกครับเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่คือปอ
เออ
มะเขือบัวครับผมอืมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
อันนี้ชัด ขอ
อันนี้คืออ่อมกบนะครับ
อันนี้เดี๋ยวขอเบิ่งกบเป็นตัวได้บ่
นี่เบิ้งคอยก็ได้ อืม
โอ้
อ่าเออได้เลย
โอ้ยเพิ่นเป็นตาแซ่บเด้อนี่หากินยากเด้อนั่นน่ะ
อืม อืม
อืม
วีทำอะไรนั่นน่ะ
ห้ามบวกค่ะ
หั่นบัวครับผม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวหั่นบัวเสร็จแล้วก็จะอ่อมกบนะครับ แล้วอันนี้จะต้องใส่ด้วยใช่ไหมเนี่ย
เอ้า
ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ปอ
มะเขือบัวโอเค
เอาไม่ไม่ใช่หั่นบวบเหรอ
หั่นหั่นบวบนี่แหละครับ
อ๋อหั่นบวบ
อันนี้คือผักอะไรนี่คุณคุณวีครับ
ผักขะแยงค่ะ
ผักกระแยงครับผมผักกระแยงนะครับอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เออผักขะแยงโอเคโอเคอยู่
คุณคุณวี
ไข่ตูค่ะ
ไข่จูอืมเขารู้นะ
น่ะเห็นไหมเขาพูดได้ภาษาอีสาน
อันนี้ผักอะไรผัก
ไพตู
เออผักอี
อะไรเนี่ย
พระมาเออพระอี
ตู่ค่ะ
ลาว
ตู
อะไรนะ
ผักชีลาว
ผักชีลาวครับอืม
เฮ้ยเรียกเหมือนกันเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวเราได้กินกันนะครับ อันนี้กำลังสับนี่อยู่นะครับ ผมก็เด็ดใบแมงลักนะครับ
เอา
เออตอนนี้คุณวีทำอะไรอยู่นะครับ
บัว
หั่นบัวครับผมเดี๋ยวรอแป๊บเดียวครับ
ระวังนะคะ เดี๋ยวมีดมีดแม่บ้านจะปลิวนะฮะ ระวังนะฮะ
อืม
ซักมองนาว่าได้กินได้ค่ะ
คุณวีนี่ก็เป็นแม่บ้านมาห้าปีแล้วนะครับ ก็
ดูเหมือนลูกหลานเนาะ
ทะเลาะกันบ่อยกับผัวครับ อืม
อะไรนะ
ทะเลาะกันบ่อยกับผัวครับ แต่ก็รักกันดีครับ ก็เหมือนเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านก็ทะเลาะกันเหมือนกัน
ย้ายห้องไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะเรานะ
อืมใช่ คุณวีทำอะไรครับเนี่ยหั่นบัวครับ
ดีก็อยู่กัน
โอเค
อ้าวไม่ถามคนนั้นเหรอ อันนี้ทำอะไรคะ
คุณแปลทำอะไรครับ คุณแปลนั่นคือน้องคุณแววนะครับ คุณแปลทำอะไรครับเนี่ย
อ้าว
สับกบ
สับกบนะครับ กบอะไรครับ
กบนาจ้ะ
กบนาโอ้นึกว่ากบทรงสิทธิ์นะครับ อันนี้เขาเล่นไม่เป็นนะครับ กบนา กบนานี่หมายความว่าเป็นกบมาจากไหนครับ คุณคุณคุณแปลครับ
มามาจากยโสธร
โอ้กบนาเอามาจากเขาเอามาฝากใช่ไหมครับ
โอ้
ใช่จ้ะ
ใครเอามาฝากครับ
แม่บ้านทางนู้นล่ะจ้า
โอ้แม่ว่าตรงนั้นนึกชื่อไม่ออกนะครับ
เออไม่ไม่ไม่เดี๋ยวขอถามอย่างหนึ่งเมื่อกี้คุณบอกว่าน้องอีแววเอาแล้วไม่ใช่น้องไอ้หม่ำเหรอฮะ
แต่ตอนนี้ อ่ะก็ก็น้องคนเล็กครับนี่น้องคนเล็กครับ
อ๋อคิดว่า
มีคนเล็กมีคนเล็กคนหนึ่งตายไปแล้วอยู่คนเล็กคนหนึ่งชื่อแจ๋ว
อ๋อน้องแจ๋ว
น้องแจ๋วตายไปแล้ว
คิดถึงน้องไหมล่ะคะ
มันไม่ไม่อยากไปครับไม่ไม่คิดไม่ไม่คิดครับ ก็ก็ก็เป็นแค่แค่แค่คิดถึงแต่ไม่ไม่ไม่อยากตามไปครับ
แล้วก็พี่ชายอีกคนนึง
พี่ชายก็เสียไปแล้วครับ คุณเจน
แล้วก็พี่
ไอ้เปรตอืมนึกแล้ว มันไม่ต้องมีใครพูดกับมัน
แล้วก็พี่สาวอีกคนโตนะคะ
พี่สาวคนโตก็เสียไปแล้วคุณไหมครับ แม่ไอ้จี๊ดนะครับ
ทุกคนก็คิดถึงคุณหมดเลยนะ
เออไม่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 ต้องคิดถึงผมนะเดี๋ยวผมว่างผมจะตามไป
อ๋อ แต่ช่วงนี้ไม่ไม่ว่างนะฮะ
ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างครับก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้บวบเรียบร้อยยังครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้หั่นอะไรครับเนี่ย
บอ
เอาเมื่อคือบอกครับผม อันนี้หั่นที่หั่นไปก่อนเมื่อคือปอกคืออะไรครับ
บัว
เออบัวครับเรียบร้อยแล้วครับหั่นบัวแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
อ๋อนั่นแหละเดี๋ยวบัวจะเละ
วันนี้จะทำอะไรครับเนี่ยวันนี้จะทำอะไรครับ คุณคุณวี
ออง
อะไรนะ
ออกมาเลย
อองกบอ่ะ
อองโกอ่าเดี๋ยวอองโกให้กินนี่อองโกให้กิน ก็เป็นแม่บ้านที่น่ารักนะครับ อยู่ด้วยกันมาไม่รู้ห้าปีกว่าแล้ว
เหมือนลูกเหมือนหลานนั่นแหละ
เหมือนลูกเหมือนหลานครับไม่ใช่ ไม่ใช่พนักงาน ไม่ใช่คนใช้ไม่ใช่เลยรักเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับ อืมวันนั้นก็ใช้ไปซื้อไอ้อะไรนะ
อ๋อ
ใบไอ้โหระพา
เออ
ก็ไปเอาใบแมงลักมาเอาใบมันเหมือนกันหนูขอโทษค่ะ ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ว่าอะไรกัน อืมเอ้ย
ให้แม่บ้านเขาทำไม่ดีกว่าเหรอคุณ
อ่าไม่เป็นไรครับ อ่ามาเลยครับ อ้าวเฮ้ยคุณศิลป์นี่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 คุณศิลป์ทำอะไรครับเนี่ย
ปาดคอหมาอยู่มั้งอู้เลือดไหลเลือดไหล
อะไร
เอาเอาถ้วยมาตรงเร็วเร็วเลือดมาไหล
ปาดคอหมา
ปาดคอหมาอยู่มั้งไม่น่าถาม ก็เห็นอยู่ว่าสับมะละกอจะถามทำไมอย่างนั้นน่ะไม่มไม่เห็นเรื่องไงเมื่อกี้
ก็เห็น
เห็นทำไมถามว่าทำอะไร
ก็เป็นคำทักทายว่าไอ้เฮ็ดอิหยังอยู่
ก็บทควรทักทายด้วยนี่ดอก
เออก็ถามว่าไอ้เฮ็ดหยังอยู่เออผมผมบางคนตอบว่าไอ้ไอ้หยังก็ปาดข้อหมา
เจ้าก็เห็นอยู่ว่าตำบักหุงเจ้ามาถามให้หยังล่ะ
ก็หูว่าแต่มาหุงอยู่แต่ก็ตอบว่าไอ้ยังมาหุงอยู่ครับแต่แค่นั้นเอง
มันบ่ตรงประเด็นที่ล่ะ
ตัวประเด็นนี้อย่างของมึงอ่ะ
ก็เห็นอยู่ไปถามว่าเทศหยังอยู่เออตำบักหุงสิตำตอนใดตำให้ไผกินจนเพิ่นก็สิตอบท่านอยู่
อ๋อบ่
นี่เฮ็ดทำอะไรวะซั่น
อันเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพ่า
เรียกว่าเรียกตอบ
ก็เห็นอยู่ว่าตำผานหุงอยู่
มึงฟังซะก่อนไปอย่างพ่อกันต้องกัดกันทุกเทือเลยฮะ
ผมก็บ่จะทะเลาะบนใดบ่จะกัดไหน
หมาหมาหมาตัวนั้นอ่า
นิดกันนะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
ก็ถามมึงซื้อว่าเฮ็ดหยังเออเฮ็ดหยังก็แต่ว่าแต่ยังมาหุงครับอ่า
คำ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 เจ้าบ่ควรบ่ควรถาม
กูโง่
ก็สิโอ้ยอย่าใช้คำว่าโง่ <laughs> จะบอกเองเด้นี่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 เรื่องฉลาดล่ะแสดงว่าบ่โง่แล้วล่ะแต่ก็โง่มากแล้วแต่ว่า
อ๋อ
คนที่ฮู้ว่าเจ้าของโง่ก็มีการปรับตัวก็สิเริ่มพัฒนาบ่โง่ดอก
อืม อืมอืมอืม
พัฒนาอยู่
โอเค
ที่เรื่องที่รุ่นน่ะอย่าถามเด้อ
แต่ถามบ้างเลยเนี่ย
เออฝานบักฮุงบ่เออจะมาถามว่าทำอะไรเป็นบ่
อ่า
เออฝานบักฮุงเดี๋ยวสิตามตอนใด
เออ
ตามให้ไผกิน
เมื่อกี้กูถามว่าทำอะไรมันก็เลยแต่ว่าปาดคอหมาอยู่มั้ง
เออ
ลองเลือดใช่ไหม
แม่นก็เออคือรำคาญนะประชดประชันนั่นล่ะ
เออเออเออ
เจ้าบ่ควรถามแนวนี้
โอเคโอเคโอเค
เบิดและบ่แนวเฮ็ดเบิดเบิดเวียกเฮ็ดและบ่
เบิดละ เบิดละ
นู่นไปหานึ่งข้าวนึ่งน้ำไป
หนึ่งเข่าอย่างเดียวหนึ่งน้ำบ่มี
มันเป็นคำต่อเนื่อง
นั่นก็บ่ควรเว้าเห็นบ่อันเดียวกัน
มันบ่เกี่ยวไดเจ้ามันดึงเขาหนึ่งน้ำมันก็ยังมีน้ำอยู่ในไตในในหมวดหนึ่งนั่น
ตลาด
ยังมีน้ำอยู่ไหน
ตลาดกับมึงเนาะ
เออ ยังมีน้ำอยู่ได้มีน้ำใต้เขานั่นคือน้ำเด้นั่นหนึ่งเขาหนึ่งน้ำใส่รวมได้
โอ้ยมือนี่คือได้ใส่อ่างเนาะใส่อ่างของเขามันสิแซ่บคัก
เออ มาเขานั่นผู้ใดเป็นคนมานั่น
กูเป็นคนมา
โอ้แล้วมาเขาสุดยอดเลยเขาว่าซั่น
กูเป็นคนมาหมาคือแช่
มามานี่อ๋อครับ
หมาคือแช่ข้าวครับ อืม
อืม
อันนี้ก็จะนึ่งข้าวครับ มาใกล้ๆหน่อยครับนี่ ก็จะนึ่งข้าวแล้วครับ ก็แช่ข้าวเหนียวไว้ พร้อมที่จะนึ่ง วันนี้มีส้มตำมีอ่อมกบ แล้วก็มีทอดอะไรนะทอด ทอดทอดไก่ ทอดไก่ ทอดคอไก่อืม
ถ้าฝรั่งเนี่ยเขานึ่งยังไงครับเนี่ยถ้าไม่มีหวดอย่างเงี้ย
กูคิดไม่ทัน ถ้ามึงจะเล่นอะไรบางทีมึงมึงต้องบอกกูกูด้วยเออเออมึงต้องบอกกูด้วยใช่
ทันบ่ทันบ่
กูไม่ใช่คณะบอล
บ่ทันเห็นบ่
อืมกูไม่ทัน
คุณประทันแล้ว
บ่
อืม
บ่ได้เขาไปไหนเด้อ
โอ้ย
เออ
มุกซื่อๆเด้อ
เอามันสิได้สมุก
มุกดังมุกดังเออ
อืมบางทีกูคิดไม่ทัน
มัมจกมกมุกดังเห็นบ่ก็เป็นมัมกันเท่งลงเขาออกท่านเพื่อนเลยเนี่ย
อ๋อครับครับครับ
กูกู
ผู้ตีจังซี่โนดจังซี่
กูไม่
มัมตันเลย
บางทีกูไม่ได้เก่งขนาดนั้นเออบางที
อ๋อครับครับโอเคครับ
ถ้ามึงจะเล่นอะไรมึงก็ต้องเผื่อให้เออเตรียมให้กูคิดด้วยสักนิดนึง
ต้องเตรียม
เอาคือว่าหมอนี่ใส่น้ำก่อนนะนี่
ก็เดี๋ยวก่อนได้ไหมล่ะ อืม
ตัวถามมาไหนก็เองมัน
โอเค
ถ้าฝรั่งมันมีหวดเขาสิหนึ่งยังไงนะ
อ่า
พวกฝรั่งจะกินข้าวเหนียวอะนะ
โอ้
อืม
โอ้โอ้
มันจะตอบว่าไงว่า
ก็คิดว่าท่านเดี๋ยวผมเดี๋ยวคิดไม่เยอะอยู่
โอเคครับ เอาน้ำใส่ก่อนโอเคครับผมมา ครับผมครับ ถอยหลังครับ อืม นี่นะครับ ก็จะนึ่งข้าวเหนียวนะครับ ก็วันนี้ก็จะนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็อ่อมกบอ่อมอะไรนะครับ <coughs> นี่ อันนี้คงไม่ถูกวิธีครับ อันนี้คงคงผิดวิธีครับ อันนี้ อืมอันนี้
เฮ้ย
อ๋อไม่มี
เป็นทัวร์เถอะเนาะ
เอาแม่
เฮ็ดหยังนั่น
เกิดเกิดลืมนึกว่าเป็นหมอหมอหนึ่งนึกว่าเป็นหมอหนึ่ง
โอ้ยเอาเอาเฮ็ดเบิ่ง
นึกว่าเป็นหมอหนึ่ง
มันสิซัวซำใดกูสิเบิ่งคมตัว
อืม
โอ้โห
เปลี่ยนหมอเนี่ยเออ
เออ
แต่เปลี่ยนอย่างคือเปลี่ยนหมออืมทุกคนก็มีสิทธิ์โง่ได้
เออ โอ้เอาเอาเอา
แต่ก็บ่ได้โง่ธรรมชาติดอก
เออ นี่แหละก็เอิ้นหนึ่งเขาวหนึ่งน้ำ
อืม
ก่อนนี้ยังดีกว่าถามว่าตำหงเอ๊ะยังจะถามใครว่างได้ก็เห็นหยังอย่าไว้ทำอะไรใช่ไหม
เออ เออ
เห็นคนฟานหงอยู่
อืม
ผมว่าหนึ่งเขาหนึ่งน้ำมันถึงแล้ว นี่เห็นบ่มันมีน้ำอยู่ไหนนี่
อืม
หนึ่งเขาหนึ่งน้ำมันก็ใส่ถืออยู่แล้ว
แม่หมูมึงใส่สูตรเลยวะ
ผมมาจากงาน
หมูไปงานมา
ครับไปงานมา
โอ้เปิด
งานพวกตลกวัน
เปิด เปิดเตาแก๊สกันน่ะ
เตาแก๊สไปงานตลกเมียมันแทงตาย
บ่ตลกตายนี่บ่
นั่นละบักนี่ที่ตายเมียมันแทงตาย
เขาเปิด เปิดแล้ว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 เปิดอีกแล้ว
มันไปมีเมียน้อยบัดนี้เมียมันจับได้
บ่
แทงอุ้ย
เปิดเปิดฟังนี่เปิดเปิดข้างล่าง
เปิดแล้วโอ้ย
อืมอืม
ซื้อว่าหยังมาตลกถึงไปงานศพไหม
โอ้ โอ้ยโอ้ย
ตลกตายผู้ใดผู้ใดตายวะ
ตายตายตาย
ว่าที่มีไม่น้อย
ซื้อว่าหยังเหรอวะ
บักหยังดอกตลกบักใครดังดอก
เออชื่อจริงมันชื่อหยัง
บักเป็นไทยบักหยังนี่แหละโอ้ยโอ้ยปืนนะนี่ปืนนะนี่
คนละปืนคนละปืน
อ่าตอนนี้ก็งุมครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหา
อืม
เดี๋ยวหาดูใหญ่ๆกว่านี้หน่อยอืมนี่นึ่งข้าวแล้ว งุมเลย จบครับ รอแป๊บหนึ่งอ่อมกบครับ อ้าวพร้อมแล้วครับ ตอนนี้ออมกบครับ อืมเอ้ยใส่เดี๋ยวใส่ไอ้ผักกระแยงผักอิหยังก็เด้อบัดนี้ผักกระแยงผักซี่ลาวครับบัดนี้ครับต้นหอมต้นหอม บักเสียน
ครับ
ตำบักฮุง
ได้เลยพร้อมแล้ว
อืมตำบักฮุงเลย อ่ามาเลยบัดนี้มาเลยบัดนี้อ้าวนี่ พร้อมครับผม อืมต้องมันก็ตำบักฮุงไป เอาตักเข่าไปสู
เข้าไป
ตักเข่ามาแม่
อืมเก็บพอดีพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ตามที่ตำพุ่งเลย
ตักเข่าเลยตักเข่าเลย อ่าตอนนี้ก็
เออปิ้นดอกเนาะ
โอ้ยมือมึงมือมึงโปอยู่แล้ว
เออมือมือโปรอยู่แล้ว
มือโปอยู่แล้ว
แดงตอนกู
อืม
ไม่เมียเพื่อนกู
อ่าอ่าเอาถ้วยมาตักไอ้ออมเลยมันนี่ให้ถ้วยมาตักออมเลย ได้แล้ว
อ่ะขอผ่า
แต่ว่าว่าเดี๋ยวคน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 
น่าว่าแล้วทำไมเล่นนักร้องนะ
อันนี้เขาเรียกว่าอ่อมสุวนันท์
อืม
อ่อมกบ อืม
มื้อนี้เขาก็กินอาหารญี่ปุ่นเด้
อะไรครับ
อ่อมแครุ
อืม
อ่าตักใส่ตัวได้หมดอืม
ครับ
ได้แล้ว
ได้แล้วมา
อืม
ตักเลยตักเลย
อืมได้อยู่แล้ว
ตักพอดีกินซะก่อนหามันบ่สุก
เนี่ย สดน้ำโกโก้
อืม
อืม
อ้าวไปล้าง
อ่าตักเลยกันนี่ตักเลย
ออมหยังครับ
ห่วย
ออมเคโล
มีสมองบ่
สมองคืออย่าง
มีสมองบ่วะ
สมองคืออย่าง
โอ้กบกบบ่มีสมองบ่
สมองกบบอก
เออสมองกบ
โอ้
ไปไปเลยมองอื่นไป
มันอยากกินออมสมองกบ
อ๋อสมองสมองงัว
โอ้เดี๋ยวมือมือมือหน้าจังสิออมให้อุ้ยเอาละเอาละพอละไว้ให้ข้อยกินแหน่
รู้
โอ้ยจักไปเฮ็ดหยังเขาบ่กินหอมน่ะมันลงมานี่เสียดายมันได้เปื่อย
อืม อืมไปเลยไปเลยพ่อเรา
อันนี้มาเปื่อยแต่คนนี่เปื่อยแล้ว
เออ
อืม
เด็กน้อยใจสิใส่สิขาดล่ะเพื่อสิได้กินอ้อมกบเพิ่นนั่นจะได้แปดชั่วโมง
มาเด้อครับกินข้าวเด้อพี่น้อง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมลืมใส่อันนี้เลยครับนี่
โอ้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 
นี่ M U M
โอ
ของดี้เนี่ย
ค่ะบักแจ้งมือมึงคือสั่นถึงเปียกบ่โอ้ยปาด
ไป ฟังฟังนี้ฟังนะครับมาไปนี่นะ
ปะโถปะโถปะโถ
M U M
พอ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 
ของเขาแซ่บอยู่แล้ว รสชาติโนมิกลัวใครครับ
พอแล้วเอาไปข่อยเทใส่ปากข่อยแน่มันสิเบิด
เออ M U M ครับ รสชาตินัวไม่กลัวใคร
อันนี้เคลียร์กันครับ เมื่อกี้ถือว่ามือสั่นอ่ะบ่แม่นอย่างนี้หากินข้าวสามชั่วโมงเลย
เออเออแม่เข้าใจมึงอยู่โอ้ยแม่เว้าผิดตัวลูก
โอ้
อืม
กองเขาน้อยได้เนี่ย
ขาเลยขาพอ
อืมขอถอดสูตรกินแบบแสบๆก่อนนะ
ขาพ่อใหญ่มัม
อันไหนเปล่า
อืม เอ้ย
ห่อนเว้ย
กินยังมีเกียรติที่ล่ะอย่าถอดสูตร
ห่อนห่อน
ส้มตำซอสอ
เออ
ใครวะ
สายสิไง
ผมฮง
อืม
อันนี้ไก่ข้อไก่ทอด
ผู้ใดถาม
กูทักบ่อยฟัง
อ๋อ โอ้ย หิวได้แล้วมันน้ำลายไหลด้วยนะฮะ
คือตอนนั้น
อืม เอาเลย อุ้ยตาย มีแขกมาจะใส่จะมาใส่แว่นตาดำฮะนะ
โอ้ย
จากระยอง
แขกติดหล่อ
เอ็มอครับ
เหรอ ใคร
นี่ไปอยู่ระยองครับ
โอ้ยพายุแสบตาแสบตานึกว่าฝ้าเหลี่ยมแมบแมบ
อยู่กับหม่ำจมูกมาจากปี
เออ
แปดปี
เคยได้ใส่ทองบ่
เออ อ่ะอ่ะพูดอะตอบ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 
อายุป๋าหนอดปีเดียวนะครับ
ตอบตอบ
นี่ครับป๋าหนอด
อืมอืมอืม
อืมอร่อย
อืมตอนกบตอนกบ
อืม
อืม
ฮ้อนเป็นบ่อุ้ยกินเป็นเหรอกบอ่ะโอ้บักซีนมันกินเป็นบักกบอ่ะ
เยี่ยมยำ
อันนี้คุณคุณนาผู้นี่ไหมเคยเล่นหนังเรื่องอันนั้นไหม
เอ้ย
สมพักเสียนแมันบ่
ส้มผักเสี้ยนแล้วก็หักมายำมาแยมแล้วก็เสี้ยนสามตอน
อ๋อ
พระเอกพระเอก
แล้วก็เป็นผู้กำกับด้วยนะ
อ๋อ
แดงพระโขนงเร็วๆนี้นะ
เร็วๆนี้เลยครับ
แดงพระโขนงนี่คือ คือเดือนมีนา
อ๋อ
โปรแกรมมีแล้ว
เว้ยตบมาหน่อยตบมาหน่อย
สามสิบธันวาแล้วครับ
โอ้ยอันนี้นี่ก็ก็ก็เห็นอยู่นะนี่เล่นหนังนี่
เด้
นี่มาริโอครับ
โอ้อันนี้เขา
รับบทเลยเนี่ย
เป็นเป็นพี่เป็นเป็นพี่ชายของมาริมาริโอ
เอาเอามาชื่ออะไรคะมัน
มาริเออครับ
อ๋อ
อ๋อเขามีแต่หมอยาบ้าถลุงอันนี้แหละครับ
เออหมอยาท่าจะบอง
เอ้าเขามีแต่ที่อื่นคัดออกอันนี้คัดเข้าใช่ไหม
ใช่
โอ้คนอื่นมาเอาแล้ว แต่ว่าเจ้ารับ
โอ้ยคนพี่บาพี่บอลมาก
คนดีๆมาก
บอมากบอ
โอ้ อะไรคะคุณ
คนดีๆไปแล้วครับสองคน
นู่นไอ้ประกาศจับอยู่นู่น
คนดีๆไปแล้วสองคน
อืม
เอากินให้แซ่บๆกันเด้อบัดนี้บ่กวนละเด้อเพราะว่าคนคนไทยกับมือสั่นคือกัน
ไม่กินกบบ่
พี่หอดเนาะคนดีๆเนาะหมอคอย
เพราะว่ากับบ่ไหวล่ะ
ไม่กินกบ
ไปขอกินก่อนกินข้าวก่อน
อะไรวะ
ไปพ่อใหญ่
ครับ
ไป
ได้แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อุ้ย ตายแล้ว ใครอะใครอุ้ยใครบอกก่อนชื่ออะไรครับ ดัง ๆ ลูก อ่าบ๊ายบายก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับด้วยบ๊ายบายด้วย อืมอืมโอเค
อ๋อไม่ว่า
ฝุ่นอ่อนอัวกันที่ฝุ่นฝุ่น
ไม่กลับไปแค่
หยุมหัวกันล่ะ
แต่คุกในร่อง
มามาพี่น้องมาออมกบใส่ผักกันแยง
อ่า
ตำหุงเผ็ดๆ
เออ
แซ่บ
แต่ว่า
เอาเลย เอาเลยพ่อแล้วมันจะขอกินคือกันแล้วเด้อค่ะบัดนี้ไปก่อนเด้อจ้าอ่ะบ๊ายบายทุกคนจ้า มื้อหน้าเฮาก็สิมีลาบลาบงูเนาะลาบงู
อืมโอ้ย
บ่กิน
บ่บ่เหลือ
กินตัว